ปกติเนี่ยเราจะได้รับคำถามเสมอเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำประกันประเภทไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์อย่างของผมนะที่ส่งเองนะครับหรือว่าขายอยู่ปกตินะครับก็จะมี2บวกนะ3บวกนะครับแล้วก็เป็นประกันชั้น3ธรรมดานะหลักๆเลยที่ส่งนะครับหรือว่าลูกค้าที่ซื้อกันบ่อยๆนะครับในกรณีที่ขับใช้งานส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เอาไปส่งของไม่ได้เป็นไรเดอร์ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น เบี้ยประมาณ 1,880 บาทต่อปีนะครับคุ้มครองซ่อมเขาซ่อมเรานะมีวงเงินซ่อมรถเราให้ด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ ประกันแบบนี้จะขึ้นอยู่กับอายุรถลูกค้านะครับทุนซ่อมจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ปกติจะเป็น 5,000 10,000นะครับแล้วก็มีคุ้มครองคู่กรณีนะครับเช่น สมมุติว่าเราขับไปนะครับแล้วไปชนไปเฉี่ยวนะครับรถคันอื่นนะครับก็มีทุนซ่อมรถคันอื่นให้ด้วยนะครับเราไม่ต้องออกเองนะประกันดีมากๆเลยนะครับถ้าสนใจก็เข้ามาดูที่เว็บนี้นะครับ 724team.com นะครับแล้วก็เลื่อนดูที่ประกันมอเตอร์ไซค์1880 ต่อปี